วันนี้ตอนเช้าเรา เอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะ พามาไหว้ปู่เวสสุวรรณ แดดโอ้โหมหาศาล ซึ่งอยู่ใกล้ๆที่กับโรงแรมเราเลยปู่เวสนี่ เป็นวัด แล้วมีปู่เวสอีก2-3องค์ มีพระ เดี๋ยวเราไหว้ท่านก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเที่ยว อ่ะขอไหว้ท่านก่อนเพราะว่าอยู่โรงแรมแล้วเห็นแล้วก็ ว่าจะมาไหว้ท่านน่ะ ต้องมา อันนี้คืออเมซอนแล้วเราก็พักอยู่ที่นี่ ติดกันนี้ โอเคห้องใช้ได้ ชื่อว่าอะไรนะ
ลาวเฮเว่น
ลาวเฮเว่น เนี่ยหน้ารถคันขาวเนี่ยเป็นตึกเนี่ย แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไป หารถแล้วก็จะไปเที่ยวกัน ตอนนี้เราลองแวะเข้ามากินร้านนี้ดู อาหารเช้า โรงแรมมีให้เป็นข้าวผัดเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรเงี้ย แต่เรากินแซนด์วิชดู แซนด์วิชลาว เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน กาแฟจะให้มานะ ให้เราเอานมใส่เอง มี Coffee-mate มาให้ แล้วเราก็เติมกันเองเลย สุดหล่อแต่เช้า คนเลย นี่มาแล้ว
นี่คืออะไร
อันนี้คือมันฝรั่งเหรอ
อ๋อ โอเคโอเค มีซอสมะเขือเทศไหม
อ๋อ
ซอสมะเขือเทศมีบ่
งั้นเดี๋ยวเราก็จะหั่นแบบนี้ อ่ะ กดแล้วหั่น หั่นเลยเนี่ย หั่นนี้เลย จับแล้วหั่น
กำลังดูซอสมะเขือเทศอยู่นี่
จับจับจับ จับ จับอย่างนี้แล้วหั่น ไม่ใช่จะทำไม่ได้ หั่น หั่นลงไป พี่โรดเอาไปนั่น ให้หั่นก็
อืม
เราก็เอาซอสมะเขือเทศ ใส่ไว้แถวเนี้ย อ่ะ เอา จิ้ม กิน มันใหญ่มากนะ จะบอกให้รู้ อันหนึ่งสองคนอ่ะ
มีไข่ไหลมาอีก
เอาไข่ไหลมา อันนี้คือมันฝรั่งชิมหน่อย มันจริงด้วย อ๋อเดี๋ยวเรากินบ้าง
อืม
เดี๋ยวเอาจานให้ลุง เดี๋ยวเรา จะกินบาเก็ตอ่ะ ใส่แบบ ใส่มาล้นหลามแบบ
คนไหนอ่ะ
มีไข่ดาวด้วยนะ มีไข่ดาวมีปลา มีอะไรมาเต็มไปหมดเลย
ขอบใจหลายเออ
อืม อร่อย
อร่อย
ถ้ามีไข่ดาวก็ชอบอ่ะ ในหนึ่งอันอ่ะ มีทั้งไส้กรอก มีทั้งไข่ดาวมีทั้ง ใช้ได้ เธอมันอร่อยนะแต่ฉันน่ะตัดมันเละ
อืม
ถามพี่โรจน์เนี่ยอร่อยใช่ไหมพี่โรจน์ก็ยังเอาจับรวมๆมันกินนะแต่ฉันจับรวมไม่ไหวมันใหญ่ไง
เมื่อกี้ก็หั่น
ฉันจิ้มกินเป็นแบบน่ะ เป็นชิ้นเนี่ยปลาเขาทอดเขาก็ทำอร่อยมากมันกินยากมันอันใหญ่
มันกินยาก แต่มันใหญ่
ฝรั่งด้านหลังเรานะ
หั่นสาม
หั่น3 อันเลยนะ เราไม่กล้ามองไป